ครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสุนทรสวัสดีค่ะ
ครับผม คุณพ่อสุนทรเพิ่นมีแนวทางมาฝาก FC งวดวันที่16นี่เนาะครับคุณพ่อเนาะ
ครับ
เป็นผู้บ่แพงตัวเลขถือเลขมาหลายงวดเพิ่นว่า ครับผม
ก็ส่วนมากน่ะเจ้าของบ่ค่อยได้ซื้อดอกแต่ว่าบอกเขานี่มันแม่นอยู่นะ
บ่ค่อยได้ซื้อ มีแต่บอกเอาบ่ครับ
ถ้ามีแต่บอกเอา
คลิปแรกเด้อครับนี่ FC คลิปแรกแหกหมานได้นี่คุณพ่อสุนทรเนาะครับ
แม่นครับ
ครับเอาฝันแนวใดครับคุณพ่อ
ฝันว่า เมียไปมีชู้
เมียไปมีชู้ครับผม
ครับเมียมีชู้เขาก็มาบอกว่า เฮ้ยว่าซั่น ข้อยมีชู้เด้ว่าซั่น
ครับผม
จนมีลูกแล้วว่าซั่น
ครับผม
เขาสิมาขอได้ว่าซั่น
โอ้ครับผม
บ่อยๆแต่ว่าเขาสิมาขอว่าซั่นยามมื้อ ตื่นยามมื้อเช้ามาเขาก็มาขอดอกเขาเอาดอกไม้ธูปเทียนขันห้ามาขอขมาเอาเลยนะ
ครับ ครับโอ้
ประธานนี่ผมก็เลยว่าเออ คันอยากได้ก็เอาจังซี้นะ
ครับผมอยากได้ก็เอาไปบ่ <laughs> โอ้สุดยอดครับ
อยากได้ อยากได้ก็เอาไป ขาดสิแม่นผู้ก็ ห้ามไว้ก็บ่อยู่ดอกประมาณน่ะ
ครับผม
แต่ว่าฝันแล้วนี่คือมาเว้าสู่หมู่ฟังแล้วก็ว่าโอ๊ยเจ้าสิมีโชคเด้อ
ครับ
เจ้าสิมีโชคโชคใหญ่เด้อว่า
โอ้ฝันเดี๋ยวนี้สิมีโชคเนาะครับ
ถาม ครับ
ครับ
มันก็มีแต่ส่ำนี่ล่ะผมก็ฝัน
ฝันส่ำนี้
ครับ คือมันเป็นฝันแปลกๆนะ
ครับ ครับผมแม่นๆๆครับ
ฝันแปลกๆ
ครับ
ฝันเกี่ยวกับเมีย
ฝันเกี่ยวกับเมียแต่ว่าเลขที่ผมมักน่ะผมมักกัน133
133นี่เอามาแต่ทางไหนล่ะครับคุณพ่อ
ครับ ก็เลข ไปนอนอยู่เทิงภูนี่ไปเห็นเลขอยู่ในถ้ำนะ
โอ้ไปนอนอยู่เทิงภูเทิงเขาพู้นบ่ครับนี่
ครับ
แต่บ่ได้เกี่ยวกับฝันกับความกับเมีย
บ่ได้เกี่ยว
บ่ได้ฝันเกี่ยว13
โตไปนอนนี่คือเรานอนเวลาเรานอนนี่เราก็สิแนมเบิ่งผนังถ้ำ
ครับ
มันก็สิเป็นโตเลขคล้ายๆหยดน้ำมันสิเป็น133นะเลข 3ตัว
ครับ อันนี้เห็นหรือฝันครับนี่
ตัวนี้เห็นครับ
เห็นเลย
ครับ
อืม
ประธานนี่ก็ มานอนอยู่บ้านก็จังว่ามาฝัน
มาฝันเรื่องเกี่ยวกับเมียนี่
ครับ
โอ้ครับ
มันก็เข้ากันอยู่เพราะว่าเด็กน้อยเมียมีลูกนี่มันมีหนึ่งอยู่แล้วนะ
มีหนึ่งครับ
ค่ะ
ประธานนี่เมียนี่ก็บ่ฮู้แหละแต่ว่าหั้นเจ้าของมักเลข33จังซี้
133เห็นอยู่ในถ้ำเนาะ
ครับ
ไปจักคนล่ะครับไปในถ้ำนี่
ไปผู้เดียวครับ
ไปคนเดียว
ผู้เดียว
อายุเมียอายุจักปีค่ะ
เมียก็อยู่ประมาณ45
45ปี
45
ครับผม45ย่าง46บ่ครับหรือ45เลย
45ย่าง46
45ย่าง46ครับ FC 45 46ไว้นำเนาะครับเนาะ
ครับซื้อไว้นำ
ครับผม
คันผู้มักซื้อมักหยังก็เอาไว้นำ5 บาท10บาทก็ว่าไป
ครับ แต่ อืมแต่อันเพิ่นมีลูกแล้วออกลูกเลยบ่ครับนี่เด็กน้อย
บ่ทันมียังคาท้อง
โอ้ยังคาท้องอ้าวนี่ฝันเห็น คนม่านคนมีท้องนี่มีลูก
มีลูก
ก็มีโชคเนาะครับคุณพ่อ
แต่ทางผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าฮ้วย ฝันแนวนี้มันสิมีโชคเด้อเลาว่า
แม่นครับแม่นคุณพ่อสุนทร
ให้ไปผูกข้อต่อแขนเอา นำลูกนำเมียแหน่ว่า
ครับ
ก็ยังบ่ทันได้พ้อกันอยู่แม่บ้านยังไปหาเงินบ่ทันมาอยู่
ครับครับ
ค่ะ
เป็นไปไสล่ะครับ
ไปเฮ็ดงานครับผม
โอ้ครับเอา ขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับผมครับ
นี่ล่ะครับ แนวทางดีๆเด็ดๆกับคุณพ่อสุนทรของเฮางวดนี้ขอให้สามตัวแตกครับ
ครับผมครับ
งามเลขสวยงามอยู่ครับนี่อาจสิมาเป๋าก็ได้เนาะ
ความ อาจสิมาเป่าก็ได้
ครับผมให้ตัดเลน13นี่บ่ได้ออกมาดนเด้นี่
ครับ
เนาะครับคุณพ่อ
แต่ว่า
จังไดอีกครับบาดนี้ครับผม
ก็ มันก็มีแค่นั้นแหละผมบ่ค่อยฝันปานใดดอก
เห็นสองตัวบ่ครับในถ้ำลึกนี่
สามตัวครับ
เห็นแต่สองตัวเห็นบ่ครับ
มันก็เป็น133เลยนะ
133เลย
ครับ
เอา3113หรือว่า133เนาะครับเนาะ
ครับกลับไปกลับมาก็ได้
ครับเอาครับเอาครับ FC
ครับครับให้มันมานๆให้มันมาน
มันมานเฮงๆรวยๆ
เฮงๆรวยๆครับผม
ครับผมขอบคุณครับคุณพ่อสุนทรขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะคุณพ่อสุนทัรขอบคุณค่ะ
บ ครับผมเดี๋ยว
นี่นะคะธรรมชมเลขของพ่อสุนทรพ่อสุนทรขึ้นไปนอนอยู่ทั้งคู่ทั้งเขาค่ะธรรมชม เห็นตัวเลข133 133แล้วก็ฝันเห็นเมีย อายุเมียน่ะอายุ45ปีย่างเขา46ปีค่ะธรรมชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณพ่อสุนทรเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16มิถุนายนพศ2567ค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้จุกโชคมันมานเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพึ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทอมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดนี่มาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเลือกซื้อลอตเตอรี่จึงสิริพีกเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุอุ้ยน้องเบิร์ดเนาะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมมาทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังกายผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งนะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปูปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบัวล่อซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30 ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ